าสบายดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีมดทุกท่านเนาะมันนี่มาพบกับติ้งในซองไพ่กะลอมน้ำปุ๋ยอเแล้วน้องพี่น้องเนาะในมือนี้ก็ติ้งก็อันได้ผ่านมาเนาะได้ผ่านมาทางอันบ้านอ่าหัวนาเนาะพี่น้องเนาะขึ้นกับเมืองน่นทาแข้งน่นทาที่แข้งเดียวกับติ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ติ้งก็อยู่บ้านหัวนาแล้วก็ได้ผ่านมาแล้วก็เอามีคนเราซูฟังเนาะว่าอันมีครอบครัวหนึ่งซ่องพวกเมียเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนเท่าเนาะบบมีลูกบ่มีเต้าเนาะเพิ่นอาศสยอ่ส่งคนก่อนหน้านี้ท่านก็ได้ยินข่าวว่าเอาลูกมาเลี้ยงผู้หนึ่งแต่ว่าเดซียสีวิตเนาะเฮากระโ่วไซ้เฮ็ดเป็นจริงเนาะเฮาจะเข้าไปห้ามไม่เท่าเพนาะพดกับเท่าเพน่นไปเห็นไปเบิ่งเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไปเัาเข้าไปเลยเฮาให้อัน เขาให้อันเอือยห้องอ่ะยุลุ่มเนาะเอือยพูดทิวาอันเพื่อนอันเป็นน้องเศ้าห้องพูดที่วาอยู่ฮันให้เคืองทีเพื่อนเราให้การให้ฟังเนาะนี่นี่เขามาห้าเด้เพื่อนเด้เพื่อนได้ยุนอกะขั้นท่าเนาะพี่น้องเดฟพี่น้องจะมาเห็นเพื่อนเนาะสบายดี กยดีเลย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 อันผู้ใดแม่มเท่าอันผูนี่วะอ๋อเลยู้นี้เลยเลยนู้เมียกันเป็นบอกเอออ๋ออันนี้เนาะพี่น้องเนาะเป็นอันผวกเมียที่ว่าอันเป็นคนเท่าดูบ้านหัวนาเนาะที่ติ้งเงินมาห้าพันมาโมนี้เนาะแม่เท่าซื้อย่งรถน ท่าย้อันนี้เท่าย้อนข้างบนมีเออเข่างบนมีอ้ว่าเท่าอันอันนี้เอาไว้ก่อนลมลมล่านก่อนเออเอาอันนี้แม่นอันได้ยินว่าไม่เท่ามากกินมีบ่มากกินมีไว้วเนาะอ๋ออันนี้เป็นล้านเอามาตอนรานซื้อติ้งเด้อเด้อร้านซื้อติ้งอันนี้ก็เอาไว้กินเด้ออันนี้เป็นปองปลากับข้าวนมเอาไว้แบบพอกุ่มซ่องซ่ำมือก็เอาเนาะไม่เท่าไม่เท่าเนาะเจ้าเจ พี่น้องอันนี้เป็นเหือนข้องพรเท่าไม่เท่าพนตรียูเนาะก่อยูุ่นเพ่นรุก็เดี๋ยวยักษน้อข้าวทามเนหนึ่งเอือยอัโคมาเลย่างนี้เนาะทมอันน้องข้าทาไเดียอันพอเท่าไม่เท่าพนนี้อาะใสอยูซ่องคนว่ะยูซ่องคน ลูกซ้ายแต่ว่าลูกซ้ายเสียไปแล้วเออลูกซ้ายมันเสียไปเนาะเออมันลูกเกิดวะเออลูกเก็บลูาเก็บเขาเก็บอเชื่อแน่เจาะแสดงว่าเพราะถ้าก็ไม่เท่านี้บูมีลูกเลยเก็บลูกมาเลี้ยงคนหนึ่งเนาะลูกคนนึงใต้หรลูกคนนึงใต้เลยเฮอเราปติเขาลูกอันนี้ลูกเขาเขาเก็บแหละเก็บจนโตอ้พวกนี้เคืออันอันอันเพื่อนมือ หากเอเยอร์เพิร์ลสู่ฟังเนี่ยนอบว่าอันเป็นย่างขนาดลูกสายเพิ่์ดิ้งเสียนะอันนี้คืออันอันที้เ้าเอเยอร์เพิ่์ลเข้าฟังก็ได้เออคือไหนแสดงว่าไปปั๊มไม่อยู่ป่าเราไม่ไม่ล้มทับไส้ว่ะเออไป็นอันพลาดอันนี้อ๋อสันตอนอายุอายุภายในจักปีตอนที่เสียไปแล้วฮะน่ะ โอมันได้สิบปลายปีเลยสาวปีนั่นเลยสาวปีคอมพูดีเป็นเบาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นเบาวขึ้นใหม่เนาะโอ้คันท่าเพิ่นยังอยู่เดี๋ยวนี้แมันดีนิเสียได้จักปีแล้วถ้ากเสียเดือนซีบกว่าปีโอ้พี่น้องคอมพูดีโอ้คอมพูดีเป็นเบาวขึ้นใหม่เนาะออืก็ไม่เท่าข้อบิ่งในเหือนใดๆบอก มือกองมือกองไทยอยู่ไหนคะพี่น้องพุชีบองเนาะบพุบกันเตลนเจเาะเจาเดี๋ยวพี่น้องเป็นในเหอนที่วานพอเท้าก็ไม่เท่าอาศส้อยู่เนาะก็ยุบอย่างยุบแบบอันเหอนเหอนสรงตั้เนาะเหอนแบบอ่าบนตกสูงเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปนอนก็ได้ อันนี้เป็นที่นอนอันนี้เป็นบ่อนนอนไม่เท่าวะอันนี้เป็นในเหงอนผ้เท่าไม่เท่าเลยหอ้ดูดูลูกโอ้อันนี้เป็นลูกสายน้องพี่น้องเอามาเบิ้งเอามาเบิ้งอยู่แจงแจงนกน้องพี่นกลูกเอาตัวนี้แหละอันลูกอขาพตัวนี้แหละเออมือกอเอามาโมโมพี่ก็ได้เล่ แต่นี้ลูกหกเก็บเนี่ยอันนี้เป็นลูกทรายเนาะอันน้เป็นลูกทรายของเพล่องคนเชื้อคนที่เก็บมาเลี้ยงเนาะอืมโอ้โเข้มเก็บแต่น้อยลูกอ้นเลยทอดปลาแลี้ยงเลยก็เป็นตาอีดูส่องสั้นคนเราว่าบุมีลูกเราเก็บลูกมาอีเลี้ยงเราขอมพอดีจะได้กินเฮอกินแหงเนาะคอมพอดีเป็นบบาแต่เนี้แหละก็เหนวอใต้ เจ็ดปีมัเงนนี้เป็นลานเอาตัวนี้งานให้มันให้มันเก็บนะเฮ้ยเนะอันนี้มันเอื้อยมันเอาเนาะสันคันท่าอย่างอยู่เดี๋ยวนี้ก็มอจะได้เมียแล้วพี่น้องกว่าจะได้เมียมาเลี้ยงพอกับเมย์เนาะพอเมย์ก็เท่าแล้วเดี๋ยวนี้พอเท่ามาเท่าอายุจักปีแล้วอายุห้าสิบปลายห้าสิบหกสิบหกสิบอืมหกสิบปลายปีเนาะพี่น้อง เราอาหารกันกินนูันเ้าไปโซกไปห้ามาให้ทุกมืออือชั่ไม่ไยเม็นเองอเน่อเนไปกเราเห็ดอยู่หอนี่ิ่อเขานาลูกเป็นผเอามาให้ไปโซกเองบอกเห็ดเห็ดให้เห็ดนาเองวะไม่ได้เห็ดนกุเห็ดแอ๋อแสดงว่าบุมีดินตอนหน้าที่ว่าเห็ดธรรมะห้ากินนมีเต้ขอนําพีนํำพีน้ำนงเนาะพีนงมาให้กิน จังซันาะพี่น้องกเหาก็ได้หูเรื่องราวของอ๋อไม่เท่าล้านล้านข้อแสดงความเสียใจนําเดอสู้สูเดอรไม่เท่าเดยยังมียังมีอีพ่ออยู่นําเป็นกําลังใจให้เดอสู้ๆลูกก็ลูกก็มีแต่ความเป็นห่วงเป็นใหญ่แล้วเนาะที่ว่าบุฮู้นก็คือว่าบ่สร้างอีวานาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อุกใจแหงเนาะเพราะว่าเสียลูกไปแล้วก็ก็ได้ยินข่าววาเพิ่นก็ ให้ห้าลูกทุกมือเบนบอกให้ห้าลูกทุกมือเนาะเพราะว่าลูกท่นก็ใหญ่ยยเป็นบ่าวแล้วเพิ่นก็เลี้ยงมากับมือเท่จาจะบ่เม็นลูกเกิดเพิ่นก็หักเพิ่นก็แพงเนาะพี่นอ้องอ้สมีเดสู้ๆเดินไม่เท่าสู้ๆบ่ต้องคิดายเนาะหักซาสุขภาพลูกเพิ่นไปดีแล้วก็ซาสนาก็อาศาศีออกเกิดนะเป็นลูกไม่เท่าคือเก่าแหละเนอะพี่น้องติงกอ ยิ่งก็่าอุตส่าห์ใจสุดยอดพี่น้องเนาะ<ม>ก็ประสังอีวาจะใดสั้นทุกมือนี่ยูจะน,นำยูส่องคนได้วะเออ,อยู่จะสอ่อ,สองคนชื่อนี่ออลูกก็เลือดใต้เนาะคนใช่จะส่องคนชื่อเล่ยังเ,เหวินพอเท่าไม่เท่านี่บ่มีไฟฟ้าเลยวะไม่ออมีเลยไฟฟ้านี่ซัออ้นตอนคืนนี้อ,อ,อาศัายดังไฟแบบนี้ออได้วะเออดังไฟสุด โอ้คือเนาะสกอดน้ําแผ่กันนึงขอก็ติงก็บ่มียังหลายเนาะก็มีแต่อาหารการกินนิดนึงเนาะเพื่อมาบันเทาเอ่อพอให้แม่เทาแม่เทาโดยเออเลียวก็ขอบแก่นําลูกเาโอยโดยบ่เป็นหยังม่เทาบ่เป็นหยังก็จะได้ก็ตั้งใจสู้ๆอยู่นําพอเทาก็อยู่นํากนําลานนี้นี่แหละบ่ต้องคิดหลายเด้อก เป็นตาสงสารแหงเนาะพ่อแม่เปิลโน่ก็อนอื่นหมดโนติ้งถ้าว่ามีอันพ่อแมเปิลโน่เอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิผลยักซอยไม่เท่ากไม่เท่าก็มีเบอร์โทรบ่บ่มีโทรศัพท์เนาะอันเอื้อยมีโทรศัพท์บออเดี๋ยวเอ๋ยเข้ามานี่หนึ่งน้องท้ำหนึ่งายเข้าเลยอันคือสมมติว่า เดี๋ยวนี้น้อมีอันคลิปที่น้องทายลงหั่นน่ะอาจจะมีพ่อแม่พี่น้องอยู่บ่อนอื่นบ่อนไกลเนาะแม่เ่าเนาะอยากสวยเป็นข้าเป็นนําเป็นปาก็สามารถติดต่อมาหาเอื้อยของนีได้เนาะเพราะว่าเอื้อยของนีน่ะเป็นอ่าเป็นเอื้อยของน้องสายนีเนาะือน้องสายก็ได้ะเจ้าๆก็เอาไว้บ่ว่าถ้าว่ามีพี่น้องอยากติดต่อหาก็จะให้อันพี่น้องติดต่อมาหาเบอร์ของอันผู้ที่เขาร้าไปเอาเนาะพี่น้องเนาะโอ้อดองใจแฮงกเสียใจนําเด้อเด้อ ผู้ท่เสี่ชีวิตไปแล้วนี่คือนองสายของผู้นีนนองสายวันนี้แม่เท้าแม่เท้านี่มาเลียงเนาะเดี๋ยวเอาไปบึงอันาเนาะว่าเบอร์โถรฮะนี่นโโลจักจักน่อยจักน่อยน้องคอยจดเอาก็ได้อันพอเท่าอันพอเท้าอันเงินที่อันล้านซื้อมาให้มือนีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่อนอุอปถรัรมภ์แล้วก็ได้ฟ้ากเงินมาให้ว่า,าให้ล้านนี้ไปช่วยเลือกคนที่ว่าทุกยากิัันเราก็ล้านได้ซื้อส่วนหนึ่งเนาะออกมาให้กับเ,เท่าไม่เท่าเป็นบบเมนเป็นซีนเป็นปลาแต่ก็เป็นอาหารแห้งเพื่อกุมมือส่องมือเนาะคนว่าผู้ใดอยากช่วยเลือกเนาะ f อพซี FC พีนองอยากช่วยเลือกก็สามารถติดต่อมาหาไดเนติงจะขึ้น บอร์โทรที่ว่าติดต่อหาแม่เท่าได้เนาะซึ่งบ่แม่นเบอร์โทรของแม่เท่าเพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ใชนอจะเป็นเบอร์โทรของพี่น้องนไกลเพินเคียงอะไแล้วก็อืมบ่เป็นยังแล้วก็ค่อยน้องเอาน้ําลังก็ได้นําลังได้แล้วก็สามารถโทรมาหาิงได้เนาะิ่งก็จะขึ้นเบอร์โทรอ่าดูท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะแม่เท่าอ่าพอเฒ่าลันอีกข้อโตกับก่อนเด้อกับก่อนแล้วก็ก่อนอยาเป็นเบอร์อันอืมบ่เป็นยังมือนึงค่อยเอาห้ก็ได้อันอายเข้ามามพี่ก็ได้ อีบอมเท่ากันก่อนอุ่นเม็ดเนาะก็อฟักเขาฟักคลิปเด่นเนาะแล้วก็ขอผู้ใหญดจะบุญว่าสวยเล่ไม่เท่าคนเด่นเนาะถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อช่วยสู่แบงเบาเนาะพี่น้องเนาะมียนี่ยก่อมาให้เพิ่อนอีวาจะได้เป็นอาหารการกินก็สามารถมาให้เพิ่นได้ก็ถ้าผู้ใดว่าอยู่ไกลน้องบ่สามารถมาได้ก็ติดต่อห้าติ้งก็ได้น้องติ้งก็ขึ้นเบอร์โทรให้ไม่เท่าล้านกับเงินก่อนเด้อมือหน้าจะมาเยี่ยมใหม่อยู่เมืองน้ำทานนี่คือกัน เมน้ากันเียง่ลทอาเพิ่นขอบใจอันเอฟซีเพิ่นเลยขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าซื้อของกินให้เลยนบขอบใจก็ได้เมท้าลูกเนื้อเพิ่นโอ้ขอบใจลูกเนื้อขอบใจลูกเนื้อเราจะได้ก็สู้ๆเด้วยเมถ้าเด้อเป็นกำลังใจให้เอะไรพอเท่าก็เบิ่งแยงแม่ถ้าเด้อเพราะว่าเพิ่นก็คิดฮอดลูกหลา่แล้วก็อาดบางทีก็จิตใจก็บ่ยัดบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเนาะเบิ่งแยงกัน ก็ถึงก็จะขอปิดคลิปแค่เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีหยังก็ือเลือกก็สามารถเอ่อติดต่อโทรมา้งไดเนาะพี่น้องเนาะอจ